Merci Vitamin C Plus Anti Acne Extra Bright Serum ใครที่ทนการผลักสิวเยอะๆไม่ไหวอะสิวขึ้นใหม่ตลอด คือชอบให้สิวแห้ง ดูสุขภาพดีเลยภายใน เจ็ด วัน ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะคะ เกิดจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปกินกาแฟใส่นมมา กินตอนเช้าตอนเย็นรู้เรื่องเลยเพราะคางคันมาก เริ่มมีสิวแดง สิวเห่อ สิวอักเสบขึ้นมาประมาณ สาม จุดนะคะ จับตรงสิวอ่ะก็รู้สึกเลยว่าเจ็บ เออ แกมก็เลยใช้คุณน้องคนนี้นะคะ ป้ายสิวแกมเข้าไปนะคะ Merci วิตซีเซรั่มสูตรลดสิวซองเขียวๆแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเซรั่มสูตรลดสิวแบบเร่งด่วน two in one ก็คือเป็นได้ทั้งเจลแต้มสิว แล้วก็เป็นได้ทั้งเซรั่มวิตซีนะคะ แกมอะลองใช้น้องเขาป้ายสิวไปหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นตื่นมาคือสิวแห้ง อาการอักเสบอาการเจ็บๆอะคือหายไปเลยนะคะ ใช้ครั้งแรกแล้วเลิศมากๆและที่สำคัญเลยตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ แกมก็เลยใช้น้องเขาต่อมาเรื่อยๆเลย เจ็ด วันนะคะ วันนี้จะมารีวิวความรู้สึกแกมให้ฟังกันหลังจากที่ได้ลองใช้ตัวนี้ เป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์ดีไหมเรื่องแบบอาการลดสิวเรื่องหน้าใสอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าเราก็ไปฟังรีวิวกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะมาดูบรรจุภัณฑ์ของเขาก่อนนะคะ เซรั่มลดสิวของ Merci ตัวนี้นะคะ มีชื่อเต็มๆว่า Merci Vitamin C Plus Anti Acne Extra Bright Serum แบบซองนะคะจะมีวางขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ เขามีเซรั่มหลายสูตรให้เลือกซื้อเลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรลดสิว สูตรลดฝ้า เช่นเดียวกันกับแบบขวดของเขาอ่าอันนี้แกมซื้อมาเอง ซื้อมาราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ได้ไหม สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ จาก Watsons นะคะ หรือว่าหาซื้อจาก Shopee แล้วก็ Lazada ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเนื้อตัวนี้นะคะ ใช้ลดสิวโดยเฉพาะ แล้วก็เป็นวิตซีได้ด้วยนะคะ แบบ two in one ไปเลยนะ ก็เนื้อตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะมีความแบบเป็นเซรั่มใสนะคะ ลื่นๆเลยเกลี่ยเข้าผิวได้ไวมากๆ มีความเกาะผิวนะ เวลาแกมจับผิวแกมจะรู้สึกแบบตึกๆเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่เหนอะไม่เหนียว แล้วก็จะทำให้เมคอัพเราอะเกาะบนผิวเราได้ดีมากยิ่งขึ้น พูดตรงๆเลยในบรรดาครีมซองที่แกมเคยลองใช้มานะ ตัวนี้นะคะเขาให้ส่วนผสมมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลย คือมีส่วนผสมของแบบพวกงานผลัดเซลล์ผิวต่างๆนะคะ อย่างเช่น บี เอช เอ นะคะ Niacinamide วิตซี แล้วก็ Brightening Complex หลักๆเลยนะคะ คุณน้องเหล่านี้เนี่ยเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสนะคะ ใครที่รู้สึกว่าผิวกร้านๆนะคะ ใช้คุณน้องคนนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าผิวมีความละเอียดขึ้น ผิวดูมีออร่า นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมที่ช่วยปรับสมดุลผิว อย่างแกเป็นคนที่มีผิวหน้ามันมากๆ ใช้ตัวนี้นะคะ จะทำให้ความมันส่วนเกินของแกมอะมันไม่ออกมาเท่าเดิม หน้ามันน้อยลงมากๆ ป้องกันการเกิดสิวใหม่ได้ด้วยนะคะ ช่วยยับยั้งตัวเชื้อ P. acne ที่จะก่อให้เกิดสิวใหม่หรือว่าเกิดสิวซ้ำซาก แล้วก็จะมีส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่ทำให้เวลาเราทาคุณน้องคนนี้บนผิวเราแล้วเนี่ย ผิวเราจะดูสุขภาพดีอ่ ต่อไปมาพูดถึงวิธีการใช้งานของแกมนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้ได้เช้าเย็นเลย แต่ว่าส่วนตัวของแกมเอง ถ้าแกมรู้ว่าสกินแคร์มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แกมจะเน้นใช้สกินแคร์แบบนี้นะคะ ตอนกลางคืนเท่านั้น ใช้ควบคู่กับงานมอยเจอไรเซอร์เพื่อที่ว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะไปล็อกความชุ่มชื้นตลอดทั้งคืน ก็ด้วยความที่ว่าแกมเป็นคนที่ผิวขาดน้ำนะคะ แกมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆใช้เซรั่มตัวนี้แล้วนะคะ ลดการใช้สกินแคร์ที่ช่วยลดสิวตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ยาแต้มสิว โฟมล้างหน้าที่ช่วยลดสิว โทนเนอร์ลดสิวอะไรเงี้ย งดไปเลยทุกคนก็คือใช้ตัวนี้ตัวเดียวคู่กับมอยเจอไรเซอร์เพราะแกมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยถือว่า อืม เรียกว่าไงดี เรียกว่าทรงพลัง <laughs> ต้องเรียกว่าทรงพลังจริง ใช้ตัวเดียวคู่กับมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ย แกมว่าน่าจะเห็นผลแล้ว ก็ใครที่มีวิตซีของเขานะคะ เขาจะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแกมขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะคะ เป็นเซรั่มวิตซีเดี่ยวๆอ่ะ แกมแนะนำว่าให้ใช้ตัววิตซีนี้นะคะ คู่กับกันแดด แล้วก็ใช้คุณน้องคนนี้นะคะ คู่กับมอยเจอไรเซอร์ตอนกลางคืนนะ แกมว่าผิวแบบ ทุกคน แกมว่าผิวจะต้องปิ๊งมาก เพราะว่าตัวเนี้ยแกมใช้แล้วเลิศมาก ตัวนี้เป็นตัวนำพาที่จะทำให้แกมอะเข้าสู่วงการวิตซีของเขาบอกเลยเดี๋ยวหลังจากวิดีโอนี้นะคะ จะไปซื้อวิตซีของเขาเพราะว่าชอบตัวนี้มากจริงๆอย่างที่แกมได้บอกไปต้นคลิปเนาะว่าแกมใช้ตอนที่สิวแกมเห่อแล้วก็มีอาการอักเสบนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะ แกมก็ได้ลองใช้น้องเขานะคะ ตอนที่ผิวแกมรู้สึกว่าเป็นไตไตขรุขระขรุขระผิวไม่เรียบเนียนด้วยนะคะ ก็คือป้าย Merci Vit C Serum ลดสิวตัวนี้เข้าไป หนึ่ง คืนนะคะ ก็คือรู้เรื่อง เขาจะทำให้สิวแห้ง ลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยเปิดหัวสิวโดยที่สิวไม่เห่อใครที่ทนการผลักสิวเยอะๆไม่ไหวอะใช้เซรั่มลดสิวแล้วแต่ว่าสิวขึ้นใหม่ตลอด แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะคะ เพราะสำหรับตัวแกมเองอะใช้เซรั่มลดสิวแล้วสิวมันต้องแห้งอะเออไม่ใช่มีสิวขึ้นใหม่ๆตลอดนะ ส่วนตัวความชอบอะคือชอบให้สิวแห้ง แล้วหลังจากที่สิวแห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพวกเจลแต้มสิวนะว่าเจลช่วยลดรอยสิว ใช้ตัวนี้ป้ายต่อไปได้เลย เพราะว่าช่วยลดรอยแดงรอยดำจากการเกิดสิวได้ด้วย มีปัญหาหน้าหมอง ผิวกร้าน แต่งหน้าไม่ติด ลงรองพื้นแล้วเหมือนรองพื้นกองกองอยู่บนผิวหน้านะคะ ก็สามารถใช้คุณน้องคนนี้ได้นะคะดูจะเรียบเนียนขึ้น ดูใสขึ้น ดูสวยขึ้น ดูสุขภาพดีเลยภายใน เจ็ด วัน ถือว่าเป็นสกินแคร์นะคะ ที่ทรงพลังแล้วก็ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆค่ะ มาสรุปสุดท้ายนะคะ หลังใช้ Merci with C Serum สูตรลดสิวนะคะ เป็นสกินแคร์ที่มาแบบ two in one แต่ว่าได้ผลดีมากๆ คือแกมใช้ตัวเนี้ย ผิวแกมดูดีขึ้นทุกคน แกม สาม วันบอกเลย สาม วันก็เห็นแล้วอะสามวันก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแล้ว ให้ผลดีมากๆในเรื่องของการลดสิว balance ความมันลดต้นตอของการเกิดสิว ช่วยกำจัดรอยดำรอยแดงต่างๆได้ด้วย ช่วยเรื่องหน้าหมองผิวไม่กระจ่างใสได้ด้วยค่ะเป็นสกินแคร์ที่คุณภาพเกินราคา แกมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ทุกคนวิตซีต้องมาหลังจากนี้นะคะ ถ้าใครสนใจคุณน้องคนนี้นะคะ ดูได้ที่ Watsons Shopee Lazada ได้เลย บางทีเออเขามีคูปองอะไรเงี้ย ราคาก็จะได้ถูกกว่านั้นไปอีก เดี๋ยวไงแกมทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือว่าถ้าใครสะดวกนะคะ อยากลองแบบซองก่อนนะคะ ก็ลองหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคาซองละ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ สองตัวนี้เป็นตัวที่แกมแบบ recommend must have มากนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แกมจะลองไปซื้อวิตซีของเขามาลองใช้ดู ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสกินแคร์ตัวนี้ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ก็ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ ตัวนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ